สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ ก็วันนี้จะมาสุ่มปลานะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับช่วงนี้แรงมากเลยนะครับ ตามว่าแรงขนาดไหนนะครับผมพาไปดูนะ ก็นี่นะครับที่ผมพามาดูนะก็เป็นหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือต้นข้าวนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะในหน้า ช่วงนี้แรงมากนะครับข้าวแดงหมดแล้วนะ ปีนี้เป็นปีที่แรงมากผมว่า น้ำแห้งหมดเลยนะครับ ไม่มีน้ำ มาใส่ข้าวนะครับ ก็แรงมากเลย ก็เป็นว่า เราไป สุ่มปลากันว่านะครับไป ไม้ที่ผมมา สุ่มปลานะครับก็เป็นไม้เดิมนะครับไม้นี้ไม้ที่น้ำลึกนะ ก็ลองมาจำดูก่อนนะครับว่าจะมีตัวหรือไม่นะ ก็ได้กลางก่อนได้ไปได้ไป ก็ได้ปลาจอนหนึ่งตัวปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับไม้นี้ ก็น้ำยังลึกเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวลองชุ่มดูแล้วนะครับว่าจะมีตัวละไม้นะ โอเค มาชุ่มมันเลยนะ ฮันแล้วขึ้นดำปีเลย แสดงมันต้องมี ก็ลองชุ่มดูนะครับ อืมงั้น ไม่รู้ปลาไม้นะครับแต่ว่าเวลาผมซุ่มไปถึงกันนี่ มีปลาวิ่งจนปนี้นะครับ มันดัง มันจะดังปอกปอกปอกเลยนะครับ ก็ไม่รู้มีตัวไม้นะ อ่ามีนะครับ มีมีมี ตั้งกองแป๊บนะครับ จุ่มตีเล็กก็ได้เลยนะครับ <laughs> ตีเล็กได้เลย เป็นปลาเลยไม่รู้นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ จับติดแล้ว เป็นปลาจอนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กมากตัวนี้ ก็จุ่มตีเล็กได้เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ป้านลาว ก็มาจุ่มมันต่อนะครับ มาเลยแถวนี้ เหมือนจะติดอะไร สักอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไร โคลนก็ลึก แต่บนนู้นมีไหมวะ ไปดูก่อน ตรงนี้ติดนะครับ ไปไหนแล้วอันเนี้ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ได้มาแล้วนะครับอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เล็กมากเลย ก็เป็นปลาจอนเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ปลาจอนเลยนะ ได้มาแล้วนะครับสองตัว ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นปลาจอนเป้นะ ก็ได้มานะครับสองตัว <laughs> ซุ้มไม่ตันนะครับ มันโดดนะอย่างเดียว ผมว่าตั้งกล้องก่อนวะ ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปซุ่มดูนะ ไม่ตรงนี้นะครับไม่มี น้ำมากเกินนะครับ จุ่มยาก น้ำจังหู โอเคครับ ตอนนี้ก็สุ่มปลาเสร็จแล้วนะ ก็มาดูปลานะครับ นี่นะครับ ปลาจอนช่องตัว <laughs> ไม่ปลาเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาช่องตัว ก็เดียวไปไล่ตีแล้วนะครับ ก็ไม่มีปลาเลยนะครับ มีอยู่ตีตรงนั้นเลยนะ ตีน้ำลึกกันนะครับ ก็มีอยู่ช่องตัวนะ ก็ได้มา ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตีสั้นนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆมั่งนะครับ สองสามนาทีนะ ก็เจอกันใหม่แล้วนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไม่แน่ลงเม็ดเล่านะครับ ก็รอชมกันนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วย จะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ